สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาเจอกับนุ่นอีกแล้วนะคะ กับรายการ THAIPurtalk ที่เพจ THAIPurchasing นี้นะคะ นุ่นคิรพัฒน์จันแดง วันนี้ค่ะวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ 2564 เวลา 2 ทุ่มครึ่งแบบนี้ค่ะ ก็กลับมาเจอกันที่นี่ที่เดิมนะคะ วันนี้ก็ตั้งแต่ต้นปีเลยนุ่นยังไม่ได้ทำสรุปนะคะ เกี่ยวกับ ฐานเงินเดือนแล้วก็รวมไปถึงนะคะอาชีพสุดร้อนแรงในปี 2564 นี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ เพราะว่าเรื่องราวของ อาชีพตอนนี้แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ หลายๆอาชีพเนี่ยคือกลับมาดังแล้วแบบดีแล้วก็เด่นอีกครั้งหนึ่ง คือมันเป็นผลสำรวจค่ะฐานเงินเดือนแล้วก็อาชีพสุดรุ่งในปี 2564 นี้นะคะ ก็พบว่าฐานเงินเดือนพนักงานออฟฟิศนะคะของเด็กจบใหม่เนี่ยจริงๆก็เริ่มต้นที่ 12,000 บาทอยู่แล้ว แล้วก็สูงสุดอยู่ประมาณที่ 60,000 บาทนะคะ โดยอาชีพที่เป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็มีเงินเดือนมากที่สุดนะคะ ตอนนี้เลยก็คือได้แก่สายงานใน IT คือมีฐานเงินเดือนอยู่ที่ 18,000 จนถึง 60,000 เลยทีเดียวนะคะ โดยสายงานด้าน IT เนี่ยครองแชมป์เงินเดือนเด็กจบใหม่สตาร์ทสูงสุดก็คือ 60,000 เลย คือเยอะมาก <laughs> จากข้อมูลการจ้างงานในปีที่ผ่านมาค่ะ คือฐานเงินเดือนพนักงานออฟฟิศของเด็กจบใหม่ จาก ที่เริ่มต้น 12,000 บาทเนี่ย แล้วก็มีความสูงสุดก็คือ 60,000 บาท ด้านสายงานที่มีเงินเดือนสูงสุดนะคะ อย่างที่บอกก็คือเป็นเรื่องของ IT นะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน มีฐานเงินเดือนค่ะ ก็อยู่ที่ 18,000 บาทจนถึง 60,000 เลยทีเดียว ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่าปีก่อนจากเดิมที่อยู่ที่สูงสุดก็คือ 40,000 บาทเองนะคะ โดยอาชีพที่ได้รับเงินเดือนสูงสุดสำหรับเด็กจบใหม่ในปีนี้นะคะ ก็คือเป็น Software Engineering นั่นเองนะคะ หลายๆท่านก็น่าจะ คุ้นเคยกันดี เพราะว่าในเรื่องของงาน IT เนี่ย ก็ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เรื่องของระบบต่างๆ เกี่ยวกับ IT เนี่ย Software Engineer ก็จะมีส่วน เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยนะคะ ก็คือมีเงินเดือนสูงสุดถึง 60,000 บาทเลย ขึ้นอยู่กับทักษะแล้วก็ประสบการณ์ของเด็กจบใหม่ด้วย รวมถึงค่ะฐานเงินเดือนของแต่ละองค์กรด้วยนะคะ โดยอาชีพนี้ค่ะ ช่วงเงินเดือนก็จะอยู่ที่ 20,000 จนถึง 60,000 บาทเลยทีเดียว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเด็กจบใหม่ที่ได้รับเงินเดือนสูงก็มักจะเป็นเด็กจบใหม่ที่มีประสบการณ์การทำงานมาก่อนนะคะ หรืออาจจะเคยรับงานฟรีแลนซ์หรือทำงานสตาร์ทอัพยังไงก็ตามนะคะ อาจแบบบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่จบการศึกษา แต่ว่ามีทักษะในการเขียนโปรแกรมเฉพาะทาง หรือมีความชำนาญในการเขียนโปรแกรมหลากหลายภาษาอยู่แล้ว รวมถึงนะคะ จะต้องสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ในระดับดีถึงดีมากอีกด้วยนะคะ เนื่องจากต้องทำงานในองค์กรที่ต่างชาติค่ะ ในรองลงมานะท่านผู้ชมก็จะเป็นเรื่องของ Data Science นั่นเองนะคะ Data Science เนี่ยหลายท่านก็ ที่นุ่นเคยสรุปไปให้ ตอนนี้ก็ มีบทบาทเข้ามาแล้วแหละ Data Scientist นะคะ หรือว่านักวิทยาศาสตร์ข้อมูลอันนี้ก็แปลตรงตัว หรือว่าอาจจะเป็นพวกของ Data Engineer นะคะ หรือวิศวกรข้อมูลนั่นเอง ที่มีอัตราเงินเดือนอยู่ที่ 30,000 ถึง 50,000 บาทเลย เนื่องจากเทรนด์การใช้ข้อมูล Big Data กำลังมาแรง โอ้ อันนี้นุ่นย้ำไปหลายคลิปมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้การที่ องค์กรไหนหรือบริษัทไหนเนี่ยมี Data เข้าอยู่ในครอบครองนะคะ ก็ถือว่าได้เปรียบคู่แข่งเป็นอย่างมาก เพราะว่าข้อมูลหรือว่า Data ที่เราเก็บมาทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะนำไปต่อยอดธุรกิจได้ในหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่บอกว่า Data Engineer หรือว่า Data Scientist กำลังเป็นที่ต้องการเนี่ยเพราะองค์กรต่างๆต้องการคนที่จะมาช่วยออกแบบวิธีการจัดเก็บเรียกใช้งานข้อมูลรวมไปถึงการวิเคราะห์ด้วย ทดลองสมมติฐานต่างๆ แล้วก็สรุปผลข้อมูลเพื่อประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์โปรโมชั่นการรักษาฐานลูกค้า แล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์ 2 อาชีพนี้ค่ะ ก็เป็นอาชีพที่ตลาดต้องการสูง แล้วก็มีฐานเงินเดือนที่ค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับอาชีพอื่นๆด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของ อาชีพที่เป็นสาย specialist ก็ถือว่าทำรายได้ดีหลักแสนเหมือนกัน แล้วก็เงินเดือนดีด้วยนะคะ ในปีที่ผ่านมายังพบข้อมูลที่น่าสนใจว่าหลายอาชีพเฉพาะทางค่ะที่มีฐานเงินเดือนสูง โดยมีหลายอาชีพที่หากมีความสามารถแล้วก็ประสบการณ์สูงก็สามารถทำเงินเดือนทะลุหลักแสนได้ แม้ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งผู้จัดการหรือว่าบริหารนะคะ อย่างเช่น financial controller นะคะ หรือว่า legal consultant research and development specialist นะคะ company secretary ที่บางองค์กรเนี่ยตั้งเพดานเงินเดือนสูงถึง 250,000 บาท โอ้โห ตกใจเลย ต่อเดือนเลยนะคะ ต่อเดือนคือ 250,000 บาท เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จริงๆตอนนี้อาชีพที่ตลาดมีความต้องการสูงประจำปี 2564 เนี่ย ก็จะเป็นสายพวกนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เราก็อาจจะพบเทรนด์อาชีพในตลาดที่มีความต้องการ หรือว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ดังนี้มาดูกันอย่างที่บอกมีสายงาน IT แล้วก็ดิจิทัลนะคะ ในปีนี้ก็ด้านงานเทคโนโลยีแล้วก็ดิจิทัลเนี่ยยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิดน้อยที่สุด หลายองค์กรยังคงเน้นเสริมกำลังคนด้วยการเขียนโปรแกรม การออกแบบและพัฒนา การวิเคราะห์ข้อมูล Big Data โดยตำแหน่งที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดนะคะ ก็ได้แก่ Data Engineer Data Analytics Data Science นะคะ แล้วก็ Develop Engineer หรือ Solution Architect นั่นเองนะคะ ก็พรุ่งนี้เลย ส่วนมาดูสายงานของ Engineering and Technical บ้างนะคะ ในภาพรวมของตลาดงานด้านวิศวกร ยังคงขาดแคลนพนักงานขาย แล้วก็พนักงานในระดับผู้จัดการที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคนิค ประสบการณ์สูง สามารถบริหารทีมงานแล้วก็แก้ปัญหาหน้างานได้ โดยตำแหน่งที่เป็นที่ต้องการมากนะคะ ก็ได้แก่ Sales Engineer Technical Sales Manager Production Manager แล้วก็ Project Manager นั่นเอง ส่วนสายงานด้าน Finance นะคะเรื่องการเงินบ้าง แม้งานบางส่วนของสายงานนี้กำลังจะถูกทดแทนด้วย AI ยังไงก็ตามนะคะ องค์กรก็ยังคงต้องการผู้บริหารแล้วก็เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็วางแผนกลยุทธ์ด้านการเงินให้กับองค์กร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เกิดเหตุวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจที่เป็นผลพวงจากการแพร่ระบาดของโควิดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ โดยตำแหน่งที่เป็นที่ต้องการมากนะก็ได้แก่ Finance and Accounting Manager นะคะ หรือ Finance Manager แล้วก็ Financial Controller นั่นเอง มาดูสายงาน Sales and Marketing อันนี้ที่อยู่ครอง หลายๆปีมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นที่ต้องการโดยตลอด มีการเปิดรับงานตลอดนะคะ จริงๆแนวโน้มความต้องการแรงงานในสาย การขายแล้วก็การตลาดนะคะ ปีนี้ยังคงเน้นเสริมกำลังคนที่มีทักษะแล้วก็ความเชี่ยวชาญเพื่อรุกตลาดดิจิทัล แล้วก็เสริมยอดขายให้บริษัทผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ โดยตำแหน่งที่เป็นต้องการมากก็คือพวก Digital Manager Sales Manager แล้วก็ Brand Manager นั่นเอง ต่อไปพวกสายงาน Japanese Speaking เริ่มมาด้านภาษาแล้วบ้างนะคะสำหรับงานที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็คือองค์กรญี่ปุ่นยังคงมองหาพนักงานที่มีศักยภาพพร้อมทักษะในการทำงาน แล้วก็ทักษะการใช้ภาษาญี่ปุ่นที่ดีมาเสริมองค์กรอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านขาย งานธุรการและเลขา แล้วก็งานวิศวกรด้วยค่ะ และมาดูสายสุดท้ายของเราค่ะ Industrial Positions นะคะ คืออุตสาหกรรมหลักในไทยเนี่ยจะได้รับผลกระทบโควิด-19 ค่อนข้างมากเนาะ แต่ก็มีบางตำแหน่งที่องค์กรยังคงมีความต้องการสรรหาบุคคลมาเสริมทีม โดยตำแหน่งที่กำลังเป็นที่ต้องการทั้งสายบริหารแล้วก็สายวิศวกรรมนะคะ ได้แก่ Accounting and Finance Manager ในสายงานการผลิตและก็โรงงานค่ะ รวมไปถึง Sales Service Engineer ด้วยนะคะ ในสาขา EPC ปิโตรเคมี พลังงาน ระบบควบคุมอัตโนมัติ รวมถึงงานในตำแหน่ง Quality and Production Engineer ด้วยนะคะ เห็นไหมว่าจริงๆแล้วนะคะ มีงานอีกเยอะเลยนะคะ ที่ยัง รอให้หลายๆท่านที่บอกมีประสบการณ์หรือว่าเด็กจบใหม่เนี่ยไปสมัครนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วพวกนี้เนี่ยก็ หลายๆมหาลัยก็เปิดสอนอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะมีประสบการณ์ด้านนี้อยู่เหมือนกันสำหรับใครที่คิดที่จะแบบ ย้ายงานหรือเปลี่ยนงานนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีได้เหมือนกันเลยนะคะ ส่วนเอาจริงๆแล้วนะคะ ใครที่บอกว่าก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน จริงๆเรียนเพิ่มเติมก็ไม่เสียหาย เพราะว่า 1 คือเพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง และ 2 คือก็สามารถที่จะนำไปใช้พัฒนาองค์กรที่ท่านอยู่ได้ หรือพอท่านมีประสบการณ์แล้วก็สามารถที่จะย้ายไปทำงานในบริษัทที่สามารถอัพเงินเดือนได้อีกด้วยนะคะ ลองกันดูค่ะท่านผู้ชมในปี 64 นี้นะคะ มันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงกันเยอะ แล้วก็ดิจิทัลก็เข้ามามีส่วนช่วย แล้วก็ปรับเปลี่ยนองค์กรให้มันมากขึ้นด้วยนะคะ ยังไงนุ่นฝากไว้แค่นี้ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะลองปรับใช้กับท่านเองนะคะ ก็ก่อนอื่นที่นุ่นจะล่ำลากันไปนะคะ เดี๋ยวนุ่นขอฝากขอบคุณไม่ฝากแล้วขอบคุณเลย ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะคะ กาแฟแอนนาฟิต กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ กาแฟผสมอะโวคาโด ดื่มแล้วดีทั้งภายในสู่ภายนอกด้วยนะคะ รวมไปถึงแพปูโชคอุดมรัตน์ด้วยนะคะ แพปู ที่ ปูสด มีปูเป็นๆ ไม่ใช่มีแค่ปูอะนะท่านผู้ชม มันมีทั้งปลาหมึก ปลาต่างๆนานาเลย คือเขามีแพเป็นของตัวเองเลย แล้วเราบอกว่าสดแล้วก็ฟินมากๆเลยนะคะ โปรโมชั่นเดือนมกรา กุมภาก็มีเหมือนกัน ก็คือซื้อครบ 3,000 บาทนะคะ ก็ส่งฟรีทั่วประเทศเลย เลิศมาก แล้วก็รวมไปถึงค่ะ ขอบคุณบุญเยี่ยมและสหายด้วยนะคะ ที่ สนับสนุนเรา รวมไปถึงขอบคุณบุญเยี่ยมและสหายนะคะ ผู้นำด้าน boiler อุตสาหกรรมด้วยนะบน burner ด้วยนะคะ และที่สำคัญขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมกันวันนี้ วันนี้วันศุกร์นะคะ ก็ใครที่ทำงานวันศุกร์วันสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะได้พักผ่อนแล้วเนาะ สำหรับใครที่ยังทำงานวันเสาร์อยู่ก็สู้ๆอีก1วันนะคะ แต่วันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจของเราเนี่ย อย่าลืมไปติดตามด้วยนะ โอเค วันนี้นุ่นลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ